เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ อ่า channel ร้านอาหารยกนิ้ววันนี้มาแปลก อ่าขึ้นมานิดนึงอ่าเรามาดูความสวยความงามของ ร้านดอกไม้นะครับไม้ประดับ อ่าที่อยู่บริเวณ อ่า ทางเข้าวัดพระโคะกันนะครับร้านนี้อ่าชื่อร้านอ่าพิกุลใช่ไหมครับ
พันไม้ครับ
อ่าพิกุลพันไม้นะครับแล้วก็เป็นร้านที่ใหญ่โตทีเดียวเชิญเชิญเพื่อนๆมาทำความรู้จักแล้วก็ มาเลือกมาเดินเล่นนะ อ่าลองดูครับ ว้าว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 ท่านผู้ชมครับร้านนี้ร้านนี้สับปะรดสีสับปะรดสีมากมาย งามมากมายงามงามงามเดี๋ยวเรามาดูกันมีสับสีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับ
ไอตัวนี้บานเซียสเทน่าตัวนี้ไม้ทนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม้ทนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เลี้ยงแดดได้เลย ส่วนตัวนี้ ตัว
นี่ อันนี้สับปะรดสีเนี่ยเขาเรียกชื่ออะไรครับพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้มันเป็นนีโอลูกผสม
นะฮะ
มันมีหลายสายหลายสายพันธุ์มีนีโอตัวนี้เป็นเสือดำ
เสือดำ
อ่าตัว อันนี้อันนี้เป็นเสือใหญ่เขาเรียกเสือใหญ่ตัวนี้ลายโดดเด่นเหมือนเสือเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเสือแดง เสือแดงตัวนี้ตัวนี้พวกนี้จะแดดลำไรเลี้ยงแดดลำไร
ช่วงฝากร้านครับ
ร้านพิกุลพันไม้ครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก แปด สี่ ห้า ห้าพิกัดร้านอยู่ตรงทางเข้าวัดพระโคะอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับ
ไม้พันไม้สำหรับปลูกไม้ยืนต้นอ่ามีเงาะ อ่ามีพริกไทยมี อะไรกัน
ทุเรียน
ทุเรียนอ่าครับ
อันนี้
ขนุนก็มี channel ร้านอาหารยกนิ้วครับอย่าลืมกดติดตามครับครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ